ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเมื่อมนุษย์เสียชีวิตลงการงานของเขาเป็นอันจบสิ้นยกเว้นสามประการนี้การบริจาคยาริยะห์ความรู้ที่เป็นประโยชน์และลูกที่ซอและขอดุอาให้บันทึกโดยมุสลิมอบูดาวูดติรมีซีและนะซาอี มูลนิธิสารสันติและสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญพี่น้องร่วมบริจาคในการสร้างหอพักวะกัฟให้กับนักเรียนฮาฟิซอัลกุรอานใช้งบประมาณ หกแสน บาท ทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ได้มีโครงการฮาฟิซกุรอานและสอนหลักสูตรภาษาอาหรับให้กับเยาวชนโดยจะเริ่มในปีการศึกษานี้อินชาอัลลอฮ์ ในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้จึงใคร่ขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องในการร่วมซอดาเกาะห์ยาริยะห์ เพื่อให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงด้วยการอนุมัติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการร่วมมือจากพี่น้องทุกท่าน โดยการโอนเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า ห้า แปด สอง หก แปด แปด สี่ ศูนย์ ชื่อบัญชีมูลนิธิสารสันติสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก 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 อาจารย์ยะฟัสศรีสมบัติยะซากุมุลลอฮุค็อยรอน